สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV วันนี้เราอยู่กันในเกม Tears of God เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนว MMORPG สไตล์คลาสสิกจากเกาหลี ซึ่งเป็นเกมแนว MMO นะครับที่จะให้เราผจญภัยในโลกแฟนตาซี มีเนื้อเรื่องให้ดู มีบอสให้ตีนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น MMO เนี่ย gameplay คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำ quest แล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบอื่นๆที่มีอยู่ในเกมนะครับ อย่างเช่นการตีบอส อย่างเช่นการหาอาวุธ การตีบวกอะไรพวกนี้เนาะ เกมสามารถดาวน์โหลดได้บน store ไทยทั้ง 2 ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ Android ที่สามารถเล่นได้ก็คือ 5.0 ขึ้นไป แล้วก็เป็น iOS นะครับ เวอร์ชัน 9.0 ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับว่าเป็นยังไง ก็คือเกมจะมี 3 อาชีพให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ยังต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่ เรื่องของการ create ตัวละครเนี่ยจะมีให้เราเลือกถึง 3 อาชีพนะครับ ก็คือจะมี Knight มี Archer แล้วก็จะเป็น Wizard นะครับ เกมยังบอก stat ด้วยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นธนูนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Knight ก็คือเกมไม่ได้มีแบบให้เลือกหญิงชายนะครับ ก็คือจะมีผู้ชายจะเป็น Knight ตัวเดียว Archer นี่จะเป็นตัวผู้หญิง แล้วก็ Wizard จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ซึ่งผมเล่นในตัว Archer ไว้ แต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมอัดคลิปไว้แล้วก็ ลืมเปิดเสียงไมค์ครับผม ก็เลยต้องกลับไปพูดใหม่เลย แล้วทีนี้ก็ ต้องเอาตัวนี้แหละในการเล่นนะครับ ซึ่งผมเล่น Archer อยู่ เข้ามาถึงก็จะมีเรื่องของระบบ auto เรื่องของ tutorial สอนให้เราเรียบร้อยแล้ว ระบบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่ากันนะครับ จะมี setup ให้ setup เรื่องของยา setup เรื่องของ control setup เรื่องของระบบเสียง แล้วก็ มี frame ด้วยนะ เรื่องของกราฟิกนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ภาพก็แนวคลาสสิกประมาณนี้ ส่วนเรื่องของระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เกมนี้มีเรื่องของการ trade ของด้วย จะมีเรื่องของตลาดเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของการ trade ของสามารถซื้อได้ ประมาณนี้ก็จะมีคนแบบเอามาขายอย่างเช่นพวกอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ธนูดีๆ ก็มีคนเอามาขายเช่นเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็จะมีพวกเกราะหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่สามารถซื้อมาสวมใส่ได้ แล้วก็จะเป็นพวกแบบหินหรือว่าเป็น rune อะไรพวกนี้ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft นะครับ เกมนี้น่าจะ craft ของได้แน่นอนนะครับ ก็มีตลาด มีเรื่องของ transform มีการ craft มีเรื่องของสัตว์เลี้ยง ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นพวกมังกร ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีสัตว์เลี้ยงแบบเป็น tier ด้วย นี่ tier 3 tier 2อะไรประมาณนี้ก็ไล่ระดับ tier กันไป แล้วก็จะมีแบบสามารถใส่อุปกรณ์อื่นๆได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ guild มี dungeon ให้ลงนะครับ มี friend มี ranking เอาคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูเมลดิ ให้อะไรมา ก็ไม่รู้นะครับว่าให้อะไร แล้วก็จะมีเรื่องของการ login รายวัน ก็เดือนหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก login 5 วัน 7 วัน 10 วัน แล้วก็ 20 วันนะครับ ซึ่งจะได้รับของดีด้วย ก็น่าจะเป็นเพชรนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถาวรหรือเปล่านะครับ คือเกมเนี่ยจะมีระบบค่อนข้างเยอะ มีระบบกิลด์แล้วก็เป็น dungeon ให้เราลงด้วย ซึ่ง dungeon เนี่ยก็สามารถลงไปเก็บของได้อะไรประมาณนี้ จะมี map arena เป็น tower นะครับ ก็สามารถไต่หอได้อะไรประมาณนี้ ก็เป็นเกมแนว MMORPG ที่แบบมีระบบเหมือนทั่วๆไปคล้ายๆกันนะครับ ที่สำคัญเลยก็มีระบบ auto แล้วก็เราสามารถกดที่ quest เพื่อที่จะไปทำ quest ได้เลยนะ จะมี quest ให้เราทำนะครับ ซึ่งจะได้รับของรางวัลด้วย รวมถึงการได้รับ XP ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นการตี monster นะครับ ก็เป็น quest auto เลยเนาะ มีกระเป๋านะครับ เราสามารถเข้ามาสวมใส่อุปกรณ์พวกนี้ได้ นี่เลย ก็กดใช้ไปนะครับ เกมก็จะสอนให้หมดแล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นน้ำยาแปลงร่างเหรอ อันนี้เหมือนว่าเป็นน้ำยาแปลงร่างเหรอ ทำไมตัวเราเป็นตัวแบบนี้แล้วอะ อ๋อ เหมือนเป็น buff นะครับ ทำให้ยิงเร็วมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ให้ยิง3ตัวนะครับ ปึบ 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 มีมิดด้วยวะ มีตีมิดด้วยนะ แล้วก็มีน้ำยา potion ที่เราสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งค่าน้ำยาได้เลย จะมีขวดใหญ่ขวดเล็กอะไรประมาณนี้ อันนี้รับไป ก็กด next ไปนะครับ เกมมีเนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะสอนเรื่องของการใส่ของอะไรประมาณนี้ enchant การตีบวก ก็เอาอุปกรณ์อื่นๆนะครับ มาบวกกัน เสร็จแล้วก็ใช้ไอ้หินตรงเนี้ยเพื่อที่จะ enchant นะครับ เราก็จะได้ธนูระดับแบบดีขึ้นมา ก็ใส่ไป เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราไปทำ quest ซึ่งจะมีในช่วงแรกๆก็คือต้องไปทำ quest อยู่แล้ว คือเราสามารถกด teleport มาได้เลย อันนี้ยิงเลยนะครับ แรงขึ้น แต่ว่าเราไม่เห็นหลอดเลือดของศัตรูนะ อันนี้น่าจะต้องเพิ่มหลอดเลือดในส่วนของศัตรูมาด้วยนะ ไม่นั้นเราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าทำไมเราเป็นตัวเนี้ย คือแบบเป็นตัวที่แบบแปลงร่างตรงนี้เลยนะครับ เกมมีเรื่องของการเติมเงินเป็นเพชรด้วย rate ก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ของฟรีเหรอ เป็นอะไร ปึ้ง เอ้า เป็นเห็ด ได้เห็ดมา1ตัว ซึ่งเห็ดเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะ คือเราสามารถกดไอ้พวกอุปกรณ์นะครับ ลงมาใส่ช่องทางด้านล่างได้เลย ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดกระเป๋านะ อันนี้น่าจะเป็นหิน warp นะครับ ซึ่งสามารถกด warp มาได้เลย เกมนะครับ ให้เรากดค้างที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้แบบ auto นะครับ ก็คือเราสามารถกด auto ได้นั่นเอง โดยที่ระบบให้เรากดค้างตรงช่องนะครับ ของที่จะใช้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะใช้แบบ auto ให้เลยนะครับ ซึ่งเป็นพวก buff อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็กด auto ไปเลยนะครับ เกมก็จะดำเนินไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ว่าเราไม่เห็นเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่รู้ว่าแยกเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรกันนะครับ เกมนะครับ ผมคงไม่ต้องพูดในส่วนของระบบอื่นๆนะครับ เพราะว่าระบบที่มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จะมีเรื่องของระบบแบบการใช้ของอะไรแบบเนี้ย ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับ จะเป็นตัวเห็ด ถ้าเกิดเรากดใช้มาเนี่ย ไอ้ตัวเห็ดตัวเนี้ยก็จะมาอยู่ข้างๆเราแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้เข้ามาทำอะไรนะ รู้สึกว่าไม่ได้มี buff อะไรเลยนะครับ เกมมี tutorial สอนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นแบบพวก buff อะไรพวกนี้ ที่จะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างในช่วงแรกๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงแรกๆที่เราต้องนั่งตี monster อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีแชทที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งแชทเนี่ยจะมีแชทโลกด้วย ก็เดี๋ยวเราลองฆ่าไอ้เจ้า orc ไปก่อนนะ ก็ตอนนี้2ตัวนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นนะ ผมตีไปตั้งเยอะแต่ทำไมไม่ขึ้น รู้สึกว่าต้อง drop ของด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี่ตัวนี้ เป็นอาหาร orc ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่จริงๆด้วย อันนี้เป็น orc warrior นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เราต้องไปตีทหาร orc อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้นี่ตัวนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ถือหอกเป็นตัวทหาร orc นะครับ เสร็จแล้วก็ได้ quest ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่เราสามารถสวมใส่ได้ หรือว่า quest ถัดไปนะครับ เราสามารถกด warp ได้เลย เดี๋ยวลองไปดูซิ มีแผนที่นะครับ แผนที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีเมืองต่างๆให้เราไปนะครับ คือ เยอะมากเลยนะ ก็เป็นเกมแนวสไตล์คลาสสิกที่แบบ เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ได้ดูแบบยุ่งยากหรือว่าเรื่องของระบบเนี่ยก็จะมีสอนให้ครบหมดแล้ว ก็สามารถเข้ามาดูที่กระเป๋าเพื่อที่จะสวมใส่ของได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด อยากได้ของที่มาอยู่ด้านล่างเนี่ย เราก็สามารถโยกลงมาได้เลยนะ ก็อย่างเช่นการแปลงร่างอะไรแบบเนี้ย เราก็โยกมาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากใช้ auto ก็ให้กดค้างไว้นะครับ ก็จะสามารถใช้แบบ auto ได้เลย เกมยังสามารถสร้างปาร์ตี้ได้นะครับ จะมีชวนเพื่อนมาเล่นแล้วก็เป็น select target นะครับ ก็เป็นแบบ การตามหาเป้าหมายของเรา เรื่องของการลง dungeon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี quest ให้เราทำที่มี achievement นะครับ ให้เรารับของ เกมยังมี mission ให้เราทำด้วยนะครับ ก็คือแบบ มาทำตาม mission ได้ ก็คือจะมีตรงเมนูนะครับ ซึ่งจะมีแบบระบบที่ดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีแบบไม่ได้ดูยุ่งยากนะ ก็มีพวกเพชร มี transform มีการ craft ของ มีเรื่องของ trade นะครับ เราจะไปดูเรื่องของ rate การเติมเงินกัน นี่ อันนี้คือ rate การเติมเงินนะครับ ก็คือ 92 บาทเนี่ย ก็จะได้ 190 diamond ก็คือจะเป็นเงิน cash นะครับ 1 diamond นะครับ ก็คือเงิน cash เนี่ย สามารถแลกเป็น 1 เพชรฟ้าได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการซื้อขายอื่นๆนะครับ มีการเลือกซื้ออุปกรณ์ มีอีเวนต์หรือว่าเป็นอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ General อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจพวกแบบ ของใส่อะไรประมาณนี้ อันนี้คูณ 2 มีของให้ซื้อค่อนข้างเยอะ เราสามารถใช้เหรียญซื้อก็ได้นะครับ ก็คือแบบ 200,000 100,000 อะไรประมาณนี้ แล้วก็มี Limited Pack นะครับ ก็คือสามารถมาเติมได้ถ้าเกิดใครเล่นจริงจังนะ เป็นเกมที่อยู่ใน store ไทย แต่ว่าเป็นเกมของฝั่งทางเกาหลีนะครับ ก็ระบบจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในช่วงแรกๆเราก็จะต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำ quest แล้วก็ ปลดระบบหรือว่าไป ลง dungeon ให้มันแบบได้ของที่มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่แนวสไตล์คลาสสิกก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ของทางฝั่งเกาหลีนะครับ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูภาพบรรยากาศสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ